เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเคสที่ ลงตัวที่สุดสำหรับ DJI Pocket 3 ตัวนี้นะครับทุกคน เราแค่หยิบ cover ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ protect เรียบร้อยแล้วครับ มันไม่มีอะไรที่จะโดนตัวหน้าเลนส์เราได้อีกแล้ว บางทีผมก็ใส่กระเป๋ากางเกงอย่างนี้เลย แล้วก็ เดิน ไปจุดอื่นที่เราจะถ่าย เจอจุดที่น่าสนใจตรงไหนเนี่ย ควักขึ้นมาถ่าย แค่แกะออกใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับทุกคนเนี่ยก็ถ่ายต่อได้เลยเห็นไหม สะดวกนะ หรือว่าใครมีกระเป๋าเนี่ยสะพายข้างแบบนี้นะครับ อย่างคุณผู้หญิงที่มีกระเป๋าแบบนี้พกไปใช่ไหมถ่ายเสร็จปึ้งก็ปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ใส่กระเป๋าตัวนี้ได้เลย รูดปิด ไปเดินเที่ยวต่อ เป็นไงครับ สะดวกเนาะ สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับ ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์การถ่ายรูปอะไรพวกนี้นานแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนรู้แล้วแหละว่าทุกวันนี้คลิปที่ทุกคนดูเนี่ยที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย ผมใช้เจ้า DJI Osmo Pocket 3 ตัวนี้นะครับ แล้วช่วงที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ GoPro Hero สิบ ตัวนี้ถ่ายมานานมากแล้ว คลิปที่ถ่ายให้ทุกคนดูนะตอนนี้คือผมใช้ GoPro Hero สิบ นะครับทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงเจ้า DJI Pocket 3 ตัวนี้ แต่ไม่ได้พูดถึงตัวมันนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหาเคส ที่จะเอามาใส่กับเจ้า DJI Pocket 3 ตัวนี้ เพราะว่าด้วยราคามันดูมันดูบอบบางเนาะ ราคาก็สูงพอสมควรแล้วก็ ก็อยากจะถนอมมันแหละเอาง่ายๆ ก็หาเคสทีเนี้ยผมลองเคสมาหลายตัวแล้ว แล้วผมมาจบที่ตัวนี้เลยมาเจอที่ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สอง เดือนได้แล้วครับ หลังจากที่ซื้อมาลองเคสซิลิโคนก็แล้วอะไรก็แล้วรู้สึกมันยังไม่ใช่ ผมมาเจอ สอง ตัวนี้ครับ ชื่อว่าแบรนด์ Sunny นะครับทุกคนนี่ตัวนี้ กับตัวนี้ กล่องมันจะเยินหน่อยนะเนี่ยจริงๆ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะรีวิว คือผมเอาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยสภาพกล่องดูเนี่ยเยินหมดแล้วเพราะซื้อมา ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ แล้วเอาไปใช้ดูปรากฏว่าใช้ดูแล้ว เอ้ยมันโอเคก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆ สภาพกล่องมันก็เลยเป็นเงี้ยไปรื้อมาทุกคนนี่ยังดีนะที่เก็บกล่องไว้ เนี่ยครับ มันจะมี สอง ชิ้นนะครับทุกคนแล้วมันจะ protect อ่าเจ้าตัว DJI เราได้ดีมากๆเลยทุกคน จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า ชิ้นแรกนะครับที่อยากแนะนำเลยคือตัวนี้ จะเป็นตัวที่ ปิดด้านบนตรงนี้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้จะชื่อรุ่นว่า แซด เจ็ดห้าสี่ นะครับ Gimbal Screen Protector for Osmo Pocket 3 ของ Sunnylife เนี่ยครับทุกคนนี่นะหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะ มาดูตัวจริงนะครับนี่ ตัวจริงจะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นเหมือนพลาสติกแต่ผมว่าเป็นพลาสติกที่คุณภาพโอเคมากๆนะครับ หลังจากผมใช้มาเนี่ยผมรู้สึกผมรู้สึกปลอดภัยกับการมีตัวนี้อุ่นใจครับเอางี้ดีกว่าใช้คำว่าอุ่นใจวิธีใช้งานของมันคือเราจะปิดไปอย่างนี้เลยครับทุกคนนี่ หลังจากเราถ่ายเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ปิดตัวเนี้ย เห็นไหมครับ หน้าเลนเราจะถูกล็อกแล้ว เคยไหมครับที่ว่าเวลาเราจะถ่ายเสร็จเรียบร้อย เราจะเก็บเคสเงี้ย สมมติเราไม่ได้ใส่ใช่ไหมเราเก็บเข้ากระเป๋าเนี่ย บางครั้งเนี่ย อ่ะเลนส์มันหน้าเลนส์จะพลิกออกมาอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย แล้วเวลาเราเก็บไปถูกับกระเป๋ากางเกง ไปถูกับกระเป๋าใส่ของที่เราใส่เจ้าตัวนี้อยู่อ่ะ มันก็จะทำให้เกิดหน้าเลนส์ตรงนี้เป็นรอยได้ เนี่ยครับ เพราะมันมีโอกาสพลิกออกมาเงี้ยแม้เราจะปิดเครื่องแล้ว มันก็ไม่ได้ล็อกนิ่งอยู่นี้ตลอดเห็นไหมทุกคน จังหวะที่เราเดินหรือจังหวะที่อะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะพลิกออกมาอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเรามีเจ้าเคสตัวนี้นะครับ มันจะบล็อกไว้เลย ปึ้ง เนี่ย มันจะพลิกไม่ได้เลยครับเห็นไหมมันทำให้โห protect ดีมากๆทุกคน เป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำผมว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สำคัญมากๆนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวที่ cover ด้านล่างด้านใต้นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันสำหรับชิ้นต่อไปครับ จะชื่อว่าอะไรอ่ะ ชื่อรุ่นของเขานะครับ บี เค เจ็ดสี่สาม นะครับทุกคนนี่เป็นของ Sunnylife เหมือนกันนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นเคสที่แข็งกว่าเจ้าตัวที่ cover ด้านตัว Screen Saver ตัวนี้นะ ตัวนี้จะแข็งหน่อย นี่ มันจะใส่ได้พอดีกับตัว Pocket มากเลยครับทุกคนนี่นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดไอ้นี่ให้ก่อนนะ ตรงขาตั้งเนี่ยเนาะ ถ้าเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยอ๋อเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึง ใครที่ซื้อไปครั้งแรกนะครับ อาจจะงงในการใส่นิดนึง เพราะว่ามาทีแรกผมก็งง ด้านหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับทุกคน ให้พับไปก่อนนะ นี่นะ พับเข้าไปปุ๊บ แนบแบบกับตัวแล้วค่อยกด แล้วมันจะดังแกลกดูนะ เนี่ย เสียงดังแกลกแล้วครับ พอดังแกลกคราวนี้แน่นหนาแล้ว สิ่งที่โผล่ออกมาก็จะมีแค่ตัวที่จอยสติ๊กที่เราไว้ปรับซ้าย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือปุ่มซูมเนี่ย กับปุ่มอัด ส่วนที่เหลือมันถูก protect หมดเลยครับทุกคนเนี่ย เห็นไหม แล้วนี่ครับ เราก็สามารถต่อขาตั้งได้ปกติเลย เราสามารถถือถ่าย เนี่ยนี่คือเซตที่ผมออกไปทำงานจริงเลยนะ ผมจะไป feel นี้เลยครับทุกคน แล้วก็ถ้าจะถ่ายผมก็แค่แกะด้านบนออกมาปุ๊บ แค่นี้ครับ แล้วเปิด พร้อมถ่าย อ่า feel นี้เลยครับ นี่เนาะ แล้วเมื่อถ่ายเสร็จนะครับปุ๊บ เราปิดใช่ไหมเราก็ผมอ่ะก็จะติด ผมทำติดเป็นนิสัยแล้วนะ เอาฝาครอบตัวนี้ปิดเลย แล้วผมก็ยัดเข้ากระเป๋ากางเกงเลย หรือว่านะครับ บางครั้งเนี่ยผมไปผมก็จะมีกระเป๋าแบบนี้ไป ผมก็เนี่ยสามารถเก็บเข้าในกระเป๋าได้เลย ไม่ว่าข้างในเนี่ยจะมีของอะไรนะก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นรอยเลยครับ เห็นไหม ถือว่าโอเคมากเลยครับทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่จะใช้เจ้าตัวแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ การแกะไม่ได้ยากครับทุกคน นิ้วเกี่ยวตรงนี้เลย เนี่ยครับ หลุดออกมาแล้ว สมมุติแบตจะหมดใช่ไหม เราจะมาใช้เจ้าตัวแบตเตอรี่ของ ดี เจ ไอ กันนี่ก็แค่ถอดตัวเก่าออกมาเสียบตัวแบตเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ได้อีก แต่มันจะมีพื้นที่เหลือนิดนึงนะครับทุกคน ถ้าสำหรับเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนาะ เนี่ยครับ ด้านล่างเราก็สามารถใส่ขาตั้งได้เหมือนเดิม นี่ นี่เป็นเซตสำหรับที่เราเดิน vlog หรือเดินถ่ายรีวิวถ่ายคลิปต่างๆ เราก็ชาร์จไปด้วยอะไรไปด้วย เราก็สามารถมีตัว protect นี้ได้ด้วยเช่นกันเนี่ยเห็นไหม แล้วผมว่าผมชอบนะ เพราะว่าการใส่เจ้าตัวแบตเตอรี่ grip ตัวนี้เข้าไปเนี่ย พร้อมถือขาตั้งตรงนี้มันจะทำให้ระยะของเลนส์เนี่ยกว้างขึ้นไปอีก เนี่ยครับ แล้วพอเสร็จงานก็เหมือนเดิมครับ ผมสามารถยัดเข้ากระเป๋า ปึ้ง ไม่ต้องกลัวเป็นรอยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ มัน protect ไว้หมดแล้วเนี่ย ในกระเป๋ามีกุญจงกุญแจอะไรก็ไม่ห่วงแล้วตอนเนี้ย ไม่เหมือนตอนแรกๆที่เราไม่ได้ใส่พวกเคส cover ใช่ไหมโหเราจะระวังมากเลยอ่ะ กลัวมันหน้าเลนส์เป็นรอย กลัวนู่นนี่นั่น แต่ใช้ตัวนี้บอกเลยว่า protect ได้ดีมากครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคน ก็มาแนะนำทุกคนเพียงเท่านี้ยังไงเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดของสินค้าแล้วก็รุ่นของทั้งสองตัวนี้เป็นลิงก์ไว้ด้านด้านคำอธิบายใต้ภาพแล้วกันเนาะทุกคนเข้าไปดูชื่อดูรุ่นได้แล้วก็สามารถสั่งคลิกสั่งซื้อในลิงก์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง LT journey ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆอีก ยิ่งตอนนี้ผมใช้เจ้า Osmo Pocket ตัวนี้น่าจะมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆเลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ